ลัคนาราศีกรกฎ ปลายปีนี้ต้องพูดว่า รีบกอบโกยนะครับน้ำขึ้นให้รีบตักนะครับ รีบโกยรีบโกยรีบคว้าน เอามาให้หมด อะไรที่มันจะแบบทำให้เราเนี่ยแบบพีคขึ้นมาใช่ไหม นะเป็นจุดพีค ที่มาแบบสั้นๆนะครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับดาวพฤหัสนั้นยกย้ายเนี่ย เข้าสู่ราศีกรกฎเนี่ยนะครับก็คือในช่วงสองตุลาคมนะย้ายจากราศีเมถุนมา การย้ายนี่คือมันไม่ได้ย้ายมาแบบคือเต็มไม่ไม่ได้โคจรยกย้ายจริงๆต้องบอกอย่างนี้แต่ด้วยมุมองศานะครับมันมีการเดินวิกลคติ เดินมาใกล้ เอ่อใกล้โลกก็ดูเหมือนเดินเร็วนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินช้าลงนะจนถอยหลังกลับไปอันนั้นเป็นเรื่องของดาราศาสตร์ แต่ว่าทางโหราศาสตร์เราเข้าใจกันง่ายๆว่าตอนนี้นะครับในมุมมองนะฮะ ในมุมมองของเราที่อยู่บนโลกดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ใน พื้นที่ของราศีกรกฎซึ่งได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับ พฤหัสเป็นตัวแทนของความก้าวหน้า นะอันเนี้ย โดย character ของพฤหัสก็เป็นตัวแทนความก้าวหน้าอยู่แล้ว และพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ ซึ่งแปลว่าความก้าวหน้าครับอีกนะและเป็นมหาอุดคือสูงส่งเห็นไหม รวมไปถึงช่วงพฤศจิกายนเนี่ย ดาวปุตตะ ก็คือดาวงานใหม่จะเป็นเกษตราธิบดี บ่งบอกได้ว่าชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎมันจะโดดเด่นมากเรื่องของ งานใหม่ การได้รับตำแหน่ง คุณจะเอาตำแหน่งเก่าแต่ว่าเงินเดือนสูงก็ได้ เงินเดือนขึ้นหรือเป็นตำแหน่งใหม่เลย งานใหม่ตำแหน่งใหม่นะได้เหมือนกันจะอยู่ที่เดิมแต่โดนได้เลื่อนขั้นได้ หรือ ที่เดิมไม่มี ไม่มีอนาคตแล้วอยากจะเปลี่ยนที่ใหม่ สมัครเลย ที่ใหม่ คุณจะได้ งานที่ใหม่ตำแหน่งใหม่เงินเดือนขึ้นด้วย นะครับ มันจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงคุณบอกว่า ฉันทำงานอย่างนี้สิบยี่สิบปีแล้ว ไม่อยากเปลี่ยนแปลงทำไงนะครับทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงณสถานที่เดิม นะครับเปลี่ยนแปลงภายในองค์กรคุณสามารถจะเติบโตจะรุ่งโรจน์ได้แม้กระทั่งการอยู่ที่เดิมก็สามารถเติบโตได้ แต่นะครับ อาจารย์แมนครับหรือว่าโหรแต่ละคนครับหรือว่าใครก็ตามแต่ไม่สามารถบอกได้ครับว่าคุณควรจะอยู่ที่เดิมหรือว่าควรจะย้าย มันเป็นเรื่องหน้างาน นะครับมันเป็นเรื่องหน้างานที่คุณจะต้องเป็นคนตัดสินใจเองนะครับ ถ้าคุณไปดูดวงที่ไหนอะไรก็ตามนะครับ แต่จะไม่ได้มาดูกับอาจารย์แมนเพราะอาจารย์แมน ตอนนี้คือพูดง่ายๆว่าเหมือน retire มาประมาณสามปีแล้วที่ไม่ได้รับดูดวงส่วนบุคคล คุณไม่ต้องมาดูดวงกับผมแต่คุณไปดูกับที่อื่นก็ได้ นะแต่คุณอย่าไปโยนภาระให้หมอดูนะครับว่าให้ต้องให้เขาเลือกให้ว่าคุณควรจะอยู่หรือคุณควรจะไปอ่ะ เรื่องหน้างานเนี่ยไม่มีใครรู้ดีเข้าตัวคุณเองนะครับอย่าไปโยนภาระให้หมอดูนะครับแต่หมอดูบอกได้นะครับหรือถ้าหมอดูคนอื่นบอกไม่ได้หมอแมนบอกได้นะครับว่า ถ้าคุณจะอยู่ถ้าคุณเลือกจะอยู่ คุณก็ตัดสินใจถูก เพราะดาวไม่ได้เปลี่ยนไปไหนดาวก็เหมือนเดิมนะดาวเป็นมหาอุดเหมือนเดิมอ่ะถ้าคุณเลือกที่จะอยู่ไม่มีใครบังคับคุณได้คุณอยู่แล้วคุณจะแก้ปัญหาได้คุณจะเจริญได้แต่ถ้าคุณบอกว่ามัน toxic แล้วคุณเลือกจะไม่อยู่คุณเลือกจะไปดีกว่าที่ใหม่ ก็จะมีความสำเร็จรอคุณอยู่ หมอแมนบอกได้แค่นี้นะครับนี่คือจังหวะรุ่งโรจน์ก่อนที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเขาจะยกย้าย หนีคุณไปไปเป็นวินาศ ในวันที่ยี่สิบสามธันวาคมเพราะฉะนั้นพฤศจิกายนธันวาคมก่อนวันที่ยี่สิบสาม ต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเพื่อความรุ่งโรจน์และก้าวหน้าครับ